โอเคทุกคนก็อยู่กับผม LEO EXZENFIRE อีกแล้วนะ ก็มาเททรายที่ อำเภอบัวเชด ตำบลบัวเชดอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ จุดเททรายนี้ คุณไหม คุณไหม ถ้าใครที่ดูคลิปผมไปแล้วก็น่าจะจำอยู่หรอกน่าจะจำได้อยู่หรอก คุณมา <laughs> คุณไหมจุดเททรายตรงนี้ คุณนะ เหมือนคลิป ที่ไอคลิปก่อนๆเลยที่ผมมาถ่ายแต่7 วัน กี่วันน่าจะนานนั่นแหละ7 วันที่แล้วนะมั้ง จะอาทิตย์กว่าละ ก็น่าจะคุ้นกันอยู่หรอกว่าจุดเททรายตรงนี้แหละที่ตำบลบัวเชดอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ แต่ก็อันนั้นตอนนั้นผมพูดผิดเป็นพูดอำเภอสังขะเฉยเลย อันนี้ก็เอาทรายมาเทที่ อันนี้มีรถ หกล้อมาขนหินและก็ทราย น่าจะขนไปผสมปูนแล้วมั้ง ไม่ใช่ผล น่าจะใช่หรอมั้งถ้าขนหินไปด้วย โอเคตอนนี้เดี๋ยวจะเอาถอยทรายเท วันนี้น่าจะวิ่ง3 เที่ยวนะก็น่าจะมีวิ่งหินคุกอีก ที่หนึ่งไม่รู้หินคุกจะวิ่งที่ไหน ตอนนี้ก็ คลิปอาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าผมตอนเช้าไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันมืด มันเป็นเช้ามืดไงประมาณตี 4 ตี 5มาแต่เช้าเลย ไปดูกันยาวๆเลย เอารถโคตรโยกเลย โอ้ดังเกินรถหกล้อเนี่ยคันผ่านมานู่นนู่นคันนู่นผ่านไปนู่น ผมก็ดังเกิน ผมจะไม่บรรยายอะไรแล้วกันนะทุกคนดูแบบชิวๆดูเพลินๆไป โอเค มันน่าจะเทลูกเสร็จแล้วแหละ ก็อยู่กับรถสำนักงานท่าทรายรุ่งอรุณอีกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ สั่งหินสั่งทรายแล้วก็พวกปูนพวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ ทั้งเพจทั้ง Facebook ทั้งไลน์ คลิปก่อนๆทิ้งไลน์ไว้ให้ด้วย ตอนนี้ผมก็ปิดเทอมแล้วแหละ ก็ว่าจะมาถ่ายไอ้อาทิตย์หน้าส่วน จันทร์ถึงศุกร์ของอาทิตย์นี้ที่จะถึงนี้ ต้องแก้งาน โรงเรียนก่อน ต้องแก้รอ กลับไปทัศนศึกษาก่อนยังไม่ได้ไปเลย เมื่อกี้เห็น เจอหัวลาก รถขนยางมะตอยไป ของภูศิลา ภูศิลาจะสู้ท่าทรายได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละท่าทรายยางดีไม่ต้องพูดถึงหรอก โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนถอดลูกเสร็จก่อนแล้วกัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถอดลูกเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะเทแม่ต่อก่อน ถอดลูกเสร็จแล้วก็เอาแม่มาเทต่อกันเลย รถสำนักงานท่าทรายรุ่งอรุณอีกแล้ว หุ้นส่วนจำกัดบริษัทท่าทรายรุ่งอรุณ สั่งหินสั่งทรายได้ที่นี่ เดี๋ยวทิ้งไลน์ทิ้งเฟซบุ๊กไว้ให้นะฮะ ใครสั่งไกลได้นะ ส่งบุรีรัมย์ส่งสุรินทร์ ส่งร้อยเอ็ด ยโส กาฬสินธุ์ได้หมด เท่าที่รถท่าทรายเขาจะไปได้งั้นทุกคนเชิญ ให้ทุกคนดูอย่างตามอัธยาศัยขอเยี่ยวก่อนละกัน โอเคมาแล้วเมื่อกี้ไปเยี่ยวนิดนึง โอเคเดี๋ยวจะใส่ลูกแล้ว มีรถของบริษัท บุญเจริญการดาด้วย เป็นรถหกล้อนะไม่ใช่รถสิบล้อนะทุกคนนะ คันที่มาขนหินกับทรายเมื่อกี้นี่ ตอนนี้แกรอพี่อะ แกรอรถสิบล้อ มีผม ก่อน น่าจะรอ ถอยดีก่อน บริษัทมุ่งเจริญการดา โอเคใส่ลูก กัน รู้สึกว่าทรายน่าจะเหลือแค่นี้เนี่ยตอน มาก็ ตอนมาถ่าย วันแรกๆอ่ะ ที่มาใส่ของทรายที่ขนหินลูกรังด้วยวันนั้นน่ะ ทรายจะเยอะกว่านี้ก็ปกตินะแล้วก็กองหินก็เท่าเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไร โอเค ใส่ลูกใส่สายลม ใส่สายลมใส่สายไฟ ใส่สายอะไรไม่รู้น่าจะจอระบีแล้วมั้ง สายตัวยึด มาทดสอบ ลูกและดึงลูก เช็ดมือเช็ดมือ <laughs> ควบคุมรถด้วยระบบ GPS Hino 500 Hino Vector โอเค โอเคครับได้ <laughs> ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ก็จบคลิปไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรับหินไปรับทรายก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย